สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ เจ้าต้นอะโลคาเซียนะคะ จะเป็นต้นเอ่อธรรมรักษานะคะ จะต้นธรรมรักษานะคะ เอ่อคุณยายปลูกเอ่อคือขยายพันธุ์นะคะแต่คุณยายปลูกไว้เมื่อประมาณประมาณสี่สิบวันแล้วนะคะ ประมาณสี่สิบวัน มันก็จะเกิดนะคะ มันเกิดหน่อขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ทุกกระถางแล้วจนจะแตกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ แตกหน่อคือแตกต้นใหม่นะแล้วก็วันนี้คุณยายจะพามาเอ่อปลูกเอ่อเพิ่มจำนวนนะคะ คุณยายจะเพิ่มจำนวนนะ มาดูกันเลยนะคะ มาดูกันเลย อันนี้มันหักมันหัก ต้นธรรมรักษาด่างนะ อันนี้ของคุณยายเป็นเออด่างนะคะ เป็นด่างนะคะ ปลูกมาประมาณสี่สี่สิบวันแล้วค่ะ เดือนกว่าแล้วนะคะเขาก็จะแตกหน่อแบบนี้นะคะ แตกหน่อแบบนี้แล้วนะคะเอ่อถ้าเราไม่ขยายพันธุ์ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ปลูกเอ่อไปเรื่อยๆนะ แต่เราต้องการให้จำนวนมันเยอะขึ้น เราก็ตัดตัดต่อนะคะ ตัด ตัดต้นมาความปลูกเพื่อที่จะขยายจำนวนให้มันมากขึ้นนะคะ ทำวิธีนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะเอาออก ไอ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูมาดูกันเลย หน้าตามันเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง ค่ะนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ เขาก็จะแตกแตกแบบนี้นะ แตกหน่อแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นะคะ แล้วก็เราจะเอาต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้ก่อน ต้นนี้เราก็ปล่อยให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะคะ เอาต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้เราก็ตัดเลยค่ะ นะคะ อันนี้เท่ากับเราก็ได้ต้นต้นใหม่หนึ่งต้นนะคะ ได้ต้นใหม่หนึ่งต้นแล้วนะคะ ปลูกเลยนะคะ อันนี้เป็นอะโลคาเซียด่างนะคะ ต้นธรรมรักษาด่างค่ะ วิธีปลูกนะคะ ปลูกเลยค่ะ นี่คุณยายใช้ดินร่วนนะ ดินร่วน อันนี้เป็นดินเก่านะ ดินเก่า โอเค อ้าว เดี๋ยวคุณยายจะปลูกให้ดูนะคะ พอดีเมื่อกี้คุณยายปลูกไปแล้วหนึ่งต้น ต้นนี้นะ ต้นนี้หนึ่งต้นปลูกไปแล้ว ทีนี้ก็อยาก เอ่อ จากมา ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆรู้ว่าคุณยาย กำลังขยายพันธุ์นะคะ เจ้าต้นอะโลคาเซียนะ อะโลคาเซีย ดินที่ใช้นะคะ คุณยายก็จะใช้นะคะกาบมะพร้าวส่วนหนึ่งนะคะ ดินร่วนส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นอินทรีย์วัตถุส่วนหนึ่งนะคะ อินทรีย์วัตถุส่วนหนึ่งใส่ลงไป กาบมะพร้าวดินธรรมดา ดินธรรมดา แล้วก็อินทรีย์วัตถุนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ดินเก่าเขาเนี่ยค่ะ ดินเก่าใส่ลงไป ดินเก่าใส่ลงไปนะคะ ดินอะไรก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นเอ่อดิน ดินขุยไผ่ ดินผสมดิน ดินนะคะ คุณยายจะมีนะคะ มีขุยไผ่แล้วก็ดินก้ามปูนะ แล้วก็ใบไม้ของคุณยายนะ คุณยายก็จะหมักไว้นะคะ ทำเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ กบนะคะกบ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะกบด้วยกาบมะพร้าวนะคะกาบมะพร้าว แล้วก็คุณยายก็จะใส่ไอ้เจ้าต้นใบมะขามนะคะใส่ใบมะขามไปนิดหน่อยนะ นี่ค่ะใส่ใบมะขามไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลดด้วยนะคะเจ้าเจ้าน้ำ น้ำอันนี้เราคุณยายจะใส่เป็นน้ำเอ่อผสมนะคะ น้ำผสม เอ็ม ร้อยนะคะ เอ็ม ร้อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่นะคะ ภายในหนึ่งเดือนนะภายในหนึ่งเดือนเนี่ยเขาจะสามารถเอ่อเกิดต้นใหม่ให้เราอีกได้นะคะ แล้วอันนี้เราก็เอาไปปลูกไว้เหมือนเดิมนะคะปลูกเหมือนเดิม นะคะคือเจ้าต้นอะโลคาเซียเนี่ยที่คุณยายปลูกไว้มันด่างนะแล้วก็มันหรือต้นธรรมรักษานะซึ่งมันสามารถที่จะเขาเรียกว่าเป็นเง่านะตัดเง่ามันมาปลูกก็ได้นะคะมันจะเหมือนเหมือนขิงนะเหมือนขิงเหมือนข่านะคะเหมือนข่านะเหมือนข่าเพราะว่าเขาต้นหัวเขาจะเลื้อยเลื้อยอยู่ใต้ดินนะคะไปไปใต้ดินนะตาตามเออเขาเรียกว่าอะไรตามรากมันนะนะคะ นะคะโอเคปลูกง่ายค่ะปลูกง่ายมากเลยนะคะ เพียงแต่เอ่อต้องรดน้ำนะคะอย่างอากาศแห้งเนี้ยต้องรดเช้าเย็นเลยนะคะเพราะว่าถ้ามันแห้งมากแล้วเขาก็จะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวคุณยายก็จะทำต่อเลยนะคะวันนี้คุณยายก็สาธิตให้ให้ดูแค่นี้นะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคุณยายนะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมตามคุณยายด้วยนะคะ